เจอเนี่ยก็แจกที่นั่นแหละครับ เอาฟังเนาะ เอาไข่ขนมมา
ไปซื้อไข่ร้านค้าก็ไม่มี
โอ้เหรอ
บ้านหลังหนูใครอยู่นี่เลย
พอดีเลย
ฮะค่ะ บ้านหนูใครอยู่ ไม่มีเลย บ้านร้านค้าเขาเรียกงัว
ผมจังหวัดกาญโยมผมมาแจก คนยากไร้ที่ แก่งข้อ ครับแล้วก็ละมาเลยนะครับโยม ข้าวของยา
จ้ะ
<coughs> โอเค ขนมเด็กๆเอามายัง ไหนให้เด็กไปเลยให้เด็กไปเลย
จ้ะจ้ะ
ให้เด็กไปเลยให้เด็กไปเลยนั่นแหละไปกินเลยที่เครื่องครัว เครื่องครัวอยู่นี่ครับ
ใครอยู่นี่แหละ
ครับผม
จะได้เลี้ยงไข่
โอเคครบไหมครบยัง ครบแล้วเนาะอยู่4
ขนาด
คนเนี่ยเนาะ
จ้ะ
โอเคครับจะได้ประหยัดนะครับในนี้มีเครื่องครัวอยู่ด้วยนะโยมนะมีพวกปลากระป๋องนะครับแล้วก็น้ำมันพืชแล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็มีไข่เนาะมีข้าวสารมีมาม่าเนาะ โอเค ครบยังโอเคโชคดีนะครับครับจำเริญพรครับผมครับผมครับผม ครับข้างในไม่มีมึงโยมข้างในไม่มีบ้านคนละมึง
มีแค่นี้
มีแค่โยมหลังเรียนนี่เหรอ
หลังนั้นด้วยแต่ ไม่มีได้ม้อยหรอกนี่ก็มาแต่ไรยัง
อ๋อหลังนี้เหรอ
นู่นหลังนู่นหลังนี้ ครอบครัวเขา
อ๋อเหรอ
หลังนู่นน่ะ
อ๋อ ไหน
นั่นอยู่สองผัวเมีย
หลังนู้นน่ะเหรอหลังตรงนั้นน่ะเหรอ
แต่หลังเนี่ย จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูครับขอบคุณมากโยม ไป หลังนู้นมายังไม่รู้ หลังนู้น <coughs> รู้จักมาหน่อย เดี๋ยวเดินดูก่อน อ๋อตรงไหนยังไม่มา ยังไม่มายังไม่มา กลับรถเลย กลับรถ ครับยังไม่มาครับกลับรถเลย โอเค ยังไม่มายังไม่มาไม่มีคนอยู่ ถอยมานะครับ โอเค ไปครับรอบเย็นนะครับนี่คือรอบเย็นนะครับ